สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งของบริษัท Angel Herb นะคะ ชื่อว่าตัวซาน่านะคะซาน่าเนี่ยช่วยเรื่องอะไรนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะสาวๆนะคะ ก็อย่างเช่นตัวติ๋วเองใช่ไหมคะอายุก็เลยเลข4แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่ม มีปัญหาเรื่องสุขภาพเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อะไรมันก็จะหย่อนยานเป็นเรื่องปกตินะคะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็เริ่มแบบเหมือนเหงื่อออกเหมือนร้อนวูบวาบเริ่มมีอาการแล้วกั้นฉี่ไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่ม มีปัญหาเรื่องแบบหน้าท้องเริ่มกลมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มาลองทานตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบภายในของผู้หญิงแบบดีมากๆค่ะ ของเราก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือได้รับ จดทะเบียนจากอาหารองค์การอาหารและยานะคะ ปลอดภัยค่ะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าเราคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผิวแล้วก็เรื่องระบบภายในของผู้หญิงนะคะ แค่วันละเม็ดก่อนนอนนะคะ 1 กล่องจะมีทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ ทานได้ 1 เดือนนะคะ อยากจะให้ ผู้หญิงทุกท่านเนี่ยต้องลองนะคะ ต้องแบบดูแลสุขภาพภายในค่ะ ตัวนี้ตัวซาน่านะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ